สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลังแห่งความรักที่ขับเคลื่อนความเป็นชมพู่ อารยา ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตพาตัวเองมาจากศูนย์จนกลายเป็นตัวแม่สายแฟและคุณแม่ลูกสามที่รู้สึกสมบูรณ์และสมดุลเต็ม100เธอบอกเลยว่าพลังมหาศาลมาจากความรักในตัวเองและความรักในครอบครัวคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ขับเคลื่อนความเป็นอารยาเอฮาเกตทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตแพชชั่นในตอนนั้นเรารู้แต่ว่ามันคือโอกาสที่ดีและเป็นเวทีระดับโลกเพียงแต่บอกไม่ได้ว่าประตูบานนี้จะเปิดไปสู่อะไรแต่ถ้าเชื่อว่ามันดีเราก็จะทำเต็มที่แพชชั่นส่งเสริมให้เรามาถึงจุดนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคานแฟชั่นหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเพราะบางทีสิ่งที่ได้มาไม่ได้เคาะออกมาเป็นตัวเลขได้ฉะนั้นแพชชั่นจึงสำคัญเราต้องมีความสุขณขณะที่ทำสิ่งนั้นๆและเราให้คุณค่ากับประสบการณ์มากเราคิดเสมอว่าถ้าใช้แพชชั่นนำทางและเอาสมองติดไปด้วยสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาตอบแทนเราอย่างสาสมเองแม้ระหว่างทางอาจจะต้องทำอะไรที่คนรอบข้างไม่เข้าใจหรือต้องต่อสู้กับทัศนคติของคนอื่นที่ตั้งคำถามว่าทำไปทำไมแต่เวลาจะพิสูจน์เองเราบันเทิงมากกว่าคนเราต้องมียุคมืดกันทั้งนั้นอย่างเทรนด์ยุค 90 หรือยุค 2000 ก็ย้อนกลับมาฮิตในยุคนี้แต่ถ้ามองย้อนกลับไปในยุคนั้นจริงๆก็มีจุดหานะแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองมันคือชีวิตนั่นแหละอยากให้คนจดจำอารยาเอฮาเกตในแบบไหนเรื่องนี้ไม่ใช่แรงจูงใจในการดำเนินชีวิตเราเป็นแค่คนคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ไม่ใช่ว่า perfect แต่มีครอบครัวที่อบอุ่นไม่ทำอะไรที่เดือดร้อนใครเป็นไปตามครรลองความสุขของเราเรียบง่ายมากนะไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่แล้วจะต้องเป็นแรงบันดาลใจให้ใครแม้ว่าจะมีคนบอกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเพียงแต่สิ่งที่เราเลือกทำเราทำเพราะรักตัวเองและเชื่อว่าเราควรค่าจะได้สิ่งนั้นมันดีกับเราและครอบครัวนี่คือสิ่งที่ขับเคลื่อนเรามากกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก enew24tv.com ขอบคุณค่ะ